คณะสงฆ์อำเภอกงไกรลาศจัดโครงการอบรมนักธรรมก่อนสอบธรรมสนามหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม ที่วัดบ้านกลางอำเภอกงไกรลาศเพื่อเตรียมความพร้อมให้พระภิกษุสามเณรเข้าสอบสนามหลวงอย่างมีคุณภาพครับ ซึ่งการศึกษาพระปริยัติธรรม หรือที่เรียกกันว่านักธรรม เกิดขึ้นตามพระดำริของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส เป็นการศึกษาพระธรรมวินัยในภาษาไทย เพื่อให้ภิกษุสามเณรผู้เป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา สามารถศึกษาพระธรรมวินัยได้สะดวกและทั่วถึง อันจะเป็นพื้นฐานนำไปสู่สัมมาปฏิบัติ ตลอดจนเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างออกไปครับ
ในพิธีเปิดได้รับความเมตตาจากพระครูสุพัฒนโสพล เจ้าคณะอำเภอกงไกรลาศเป็นองค์ประธาน โดยหลวงพ่อท่านได้กล่าวถึงความสำคัญของการศึกษาพระปริยัติธรรม ที่ถือเป็นรากฐานในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา การอบรมครั้งนี้มีพระนักศึกษาระดับชั้นตรีโทและเอกเข้าร่วมจำนวน แปดสิบห้า รูป ตลอดทั้ง สี่ วัน มีการเรียนการสอนเข้มข้นใน สี่ วิชาหลักของการสอบธรรมสนามหลวงครับ
เริ่มจากวิชาธรรมที่เน้นการเรียนรู้หลักธรรมคำสอนสำคัญของพระพุทธเจ้า เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และเผยแผ่ให้พุทธศาสนิกชนเข้าใจได้ง่าย ต่อมาคือวิชาพุทธประวัติช่วยให้ผู้ศึกษาเข้าใจทั้งพระชีวประวัติของพระพุทธเจ้า และเหตุการณ์สำคัญในพระพุทธศาสนา ซึ่งล้วนเป็นแรงบันดาลใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมของเหล่าพุทธบริษัท อีกหนึ่งวิชาที่สำคัญคือวิชาวินัย ซึ่งเป็นหลักการปกครองหมู่สงฆ์และเป็นข้อวัดปฏิบัติที่พระภิกษุสงฆ์สามเณรต้องถือเคร่ง เพื่อธำรงความบริสุทธิ์ของพระศาสนา
การอบรมครั้งนี้จึงไม่เป็นเพียงแต่เป็นการทบทวนความรู้สำหรับการสอบ แต่ยังช่วยให้พระนักศึกษาเข้าใจในหลักธรรมในเชิงลึก และนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้จริง
ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของการสร้างพระธรรมกถึกรุ่นใหม่ ที่มีทั้งความรู้ความเข้าใจ และความพร้อมในการสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปครับ